เรามาชมกันต่อเลยนะครับขบวนรถชานเมืองที่ 301 นะครับ กรุงเทพลพบุรีนะครับผม ได้เป็นรถจาก Alsthom นะครับผม มาแล้วครับ Alsthom หมายเลข 4222 นะครับผม เครื่องยนต์ Q-Stick นะครับ มาแบบนิ่มๆเลยนะครับ สวยงามครับบชส 1015 เป็นคันแรกนะครับ พ่วงมายาวพอสมควรนะครับ ขบวนรถคันนี้ก็จะมีผู้โดยสารใช้บริการเป็นจำนวนมากนะครับผม ไปแล้วครับผม เข้าสถานีหลักสี่นะครับ ตามเวลาดีนะครับผม ก็ออกจากสถานีหลักสี่ไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่ป้ายหยุดรถกม.19 และสถานีดอนเมืองเป็นสถานีต่อไปครับ เดินทางโดยสวัสดิภาพทุกท่านนะครับ